สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้มีใครมานั่งตรงหน้าบ้าน อ๋อป้าซอนี่เอง
ป้าซอขอสวย
ป้าซอมาเสริมสวยนะครับ วันนี้นะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงป้าซอขอสวยนะ
ช่างจำเป็นนะคะ
หนีบ
อ๋อกรรไกรนี้ที่เอาไปตัดพริกตะกี้เหรอ
ใช่ใช่คนละเล่ม
คนละด้ามใช่ไหมกรรไกรเขาเรียกเป็นด้ามหรือเป็นเล่ม
หายไปหมดแล้วหายไปไหนไม่รู้สีเขียวก็หาย สีเขียวแล้วยังหาไม่เจอเลยไม่อยู่ตรงไหน โอ๊ย
เฮ้ย
อย่าดีปล่อยเจ็บ
อ้าว
บ่น
มันเป็นกับกรรไกรห่วย
มันเป็นที่กรรไกร
มันเป็นที่กรรไกร
ซื้อราคาถูกมาก็อย่างนี้แหละ
ตัดให้อย่างประณีตแล้วนะนี่น่ะ มันอย่างนี้ไม่ได้ไงเพราะว่า
มันยาว
มันยาวมันใหญ่ไงกรรไกรอ่ะใช่
นี่มันเป็นกรรไกรตัดกระดาษ
กรรไกรตัดกระดาษอ่ะ
โอ้ย
หมูหรือจาเนี่ย
นี่นะฮะภารกิจยูทูบเบอร์แล้วเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างแล้วแต่ผมชายหนูนะ
เมื่อก่อนก็ยายสมอนนะฮะตัดผมนะฮะตอนนี้ยายสมอนไม่อยู่นะก็เป็นเฟื่องบุญชู Channel แทนนะครับ
ช่างจำเป็นนะคะ
แต่แปลกนะยายสมอนก็ไม่เอาเครื่องเอามือมานะ
ยายสมอนเอามาไหม
ไม่ได้มาแกไว้ที่บ้านแกมีร้านที่บ้านไงแกก็เลยไม่ได้ขนมา
แกก็ขี้เกียจขนมาเนาะ
ยายซอตัดทรงอะไร
ทรงอะไรก็ได้ให้มันสั้น
แกเนี่ยทรงสั้นเนี่ย
บอกแล้วให้ทรงบุพเพสันนิวาส ตัดทรงบุพเพสันนิวาส
หนูตัดไม่เป็น พี่เฟื่องตัดผมเป็นเหรอ
ตัดเป็นแต่ว่ามันไม่มีกรรไกรไงกรรไกรอย่างนี้
มีกรรไกรเหรอ นั่นไงนั่นไง
อ้าว
เป็นกรรไกรสมัยหนูเรียนตัดผมเลย
โอ้
พอดีเลย พอดีเลย
ตั้งสามรอบ
กรรไกรตัดผมช่างหนูมีต่างหากนะอันนี้สมัยเรียน
กรรไกรของพี่เล็กกว่านี้อีกเล็กนิดเดียว พอตัดขึ้นมันชุบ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 มัน
มาเขามีตะไคร้แล้ว
หนูนาก็ตัดเป็น
โต๊ะมันไม่ว่าง
สวยหรือไม่สวยไม่รู้
หนูถ้าหนูตัดหนูก็ตัดธรรมดานี่แหละ
สวัสดีครับผม
ไม่ได้ตัดอะไร
สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับคุณเบกกี้สวัสดีครับระวังเด้อนะฮะขอบคุณครับ
ระวังเด้อระวังตัดหูเด้อเปรี้ยว
อย่ามาเห่าแถวนี้นะเปรี้ยวระวังยายเฟื่องตกใจนี่
นี่นะบอกไว้ก่อน
หนีหูไปข้างทำไงวะ
ไม่สั้นมากใช่ไหมป้าซอ
สั้นไปเถอะ
สั้นเลยสั้นเลยสั้นเลยพี่เฟื่อง
โอเค
บอกแล้วว่าส่งไอ้บุพเพสันนิวาสไปเลย
หมูหรือจ่า
ทรงในเรื่องบุพเพสันนิวาสเอาทรงนั้นไปเลย
เอาทรงนั้นเลย
เดี๋ยว
เอาทรงอีปริกไหม
นั่นแหละ
และป้าซอ
จงอะไรจงอะไร
ป้าซอจะเสริมสวย
หนูนามีไอ้นี่ไหมมีกระบวยน้ำไหม
ไม่มีค่ะ
ผมมันนั่น
ป้าซอชอบสั้นอย่างเดียว
อืม
เอา ไม่มีร้านเสริมสวยนะคะจำเป็นต้องตัดให้
โอ้ย
สระผมไหมเมื่อคืนน่ะ
กันนะคะ
ไม่ได้สระตั้งแต่เมื่อวาน
นั่นผมก็เลยเหนียว
กระบวยน้ำจะไปยากอะไรก็ อมน้ำไว้แล้วก็เป่าปูดเลย
โอ้ย หัวคนนะไม่ได้หลวงพ่อนะ
เอา ใช้เครื่องมือเท่าที่มีจะเป็นนั่นแหละ
ใช้เครื่องมือเท่าที่มีแล้วป้าซอบอกไว้ก่อน
ลูกคอยจะนอนเฝ้า
เนี่ยดูไอ้ไปย้อมผมแล้วเอาหวีอะไปหวีอะดำเลย
เสียวซอเล่นเลยนะครับ
ป้าจะนอนเฝ้าตาเปียกพร้อม
มันตาตั้มเขาไม่ได้ทำงานอะไรบอก
ก็ทำอะไรกันเนาะทีนี้
ออกมูหรือจ้า
เอาแล้ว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 
มาดูจมูกด้วยจ่ามาดู
อะไรตัดอะไรนี่ ตัดหัว
ตัดหู
ตัดหู
เอาหูออกหน่อยข้างหนึ่งสิ
ตัดหูตัดหู ตัดหูหู
โอ้โหยายซอนะฮะ
หูยาว
นะเฮ้ยไม่ใช่ยายซอสิป้าซอนะครับแหมมันใกล้เคียงนะถ้ายายซอนี่
คลิปก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีซักอย่าง
เห็นหมวดซื้อไปตามหานิกกี้ที่วัดโน่นมาหรือยัง
ป้าซอนะฮะตัดผมนะครับโดยช่างชำนาญการพิเศษนะฮะ FC
ยังครับผมยังไม่เห็นเลย
<laughs> มูหรือจ่า
นะครับงานนี้ผมว่านะเอาเหลือไว้จุกตรงกลางพอเอาออกให้หมด ไถออกให้หมด ป้าซอโกนเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องสระหัว
อืม
ไม่ได้มันต้องมีไว้เดี๋ยวคนวิ่งหนีอยู่
ป้าซอเขาชอบแบบสั้น
น้ำก็ไม่มี
ป้าซอชอบแบบสั้น
ๆน้ำไม่มี
ไปหาน้ำให้ป้าซอ
ๆหรือว่าที่ป้าซอตัดผมเป็นเพราะว่าช่วงนี้กำลังมีความรักเป็นไปได้ไหม เพราะว่าเห็นได้ข่าวป้าซอชอบใครนะ
ไม่ใช่หรอกค่ะมันลมพัดแล้วมันทิ่มตุ๊กตา
ที่ลูกตา
ได้ข่าวว่าป้าซอ
อซอมี
เหมือนจีบกันอยู่เหมือนจีบกันอยู่กับ
มีหวานใจ <laughs>
พี่ชายของพี่อนุวัฒน์
เอ๊ะพูดไปมั่วไป
ไม่ใช่ใช่ไหม
มั่วแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
มั่วแล้ว
ไหนบอกว่าอยากได้เพื่อนเล่นไพ่ไง
เอ๊ะ
หาอยู่ไหมตอนนี้นะ
โอ้ไม่ได้ให้ไอเดียมาตัดผมด้วยเนาะ
น่านไอ้ดิ
ว้าย
เอาแล้วทีนี้
พี่ตัดไม่เป็น
ตั้ง
ปซอซื้อแป้งมันหน่อยสิ
แป้งมันน่ะไปหาเอาจากนั้นน่ะ
มันไม่มีนะ
ไปหาเอา
ตรงไหนอะ
โอ้โหมีน้ำด้วยราดเลยใช่ไหม
มันมีกระปุกหนึ่งน่ะหาเป็นแป้งเอาไปเลย
ทำไมไม่เทใส่เลย
ไม่มีฟ็อกซี่
มัน
เทใส่เลย เอาถังมาราดเลย
ไม่มี
ใส่ปากเลยดีไหม
ก็บอกว่าให้อมน้ำแล้วก็เป่าปูดเลยอ่ะ
ใส่ปากเลยดีไหม
เอางี้อมใส่ปากแล้วก็เป่าเลย
<laughs>
มันไม่มีที่ฉีดไง อมใส่ปากเป่าเลย โอ้โหนี่นะฮะการตัดผมนะครับ ปะซอ ทีนี้จะสวยไปไหนนี่
สวยไปหมด
สวยไปหมด
ปะซอนะครับ FC ทุกท่าน นะเดือนที่แล้วประกาศว่าหาคู่อยู่นะหาคู่เล่นไพ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็
หาคู่เล่นไพ่
คือทุกวันเนี้ยแกเล่นไพ่อยู่คนเดียว นะฮะแกเล่นไพ่อยู่คนเดียว
ปะซอ ปะซอตกลงเอาทรงเอบุพเพสันนิวาสเลยนะ
โอ้ย
โอ้โห
โอเคไหม
ทรงไหนสวยเอาทรงนั้น
ทรงไหนสวยทรงนั้น
ตัดหัวหน่อยนึง
ไม่นั่นใช่ไหมแม่ไม่ให้เปิดหูเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยแก
ทำตัววีให้แกเนี่ย
เปิดเลยหูน่ะ
จะได้ไม่ต้องมานั่งเสยผม
อื
ใครตัดผม
ม
เดี๋ยวไม่ใช่มือติดจับพริกอยู่มานั่งเสยผมอีก
อย่าอร่อยเลยเนาะ
เออหูร้อนเลยทีนี้ จากที่หัวร้อนอยู่กลายเป็นหูร้อนเลย
อย่างอื่นจะร้อนก็แล้วกันหูร้อนไม่เป็นไร
ผมว่าเอาหูออกดีกว่า
เดี๋ยวหาทรงผมให้ป้าซอก่อน
ถ้าจะอื่นร้อนละหาตายเลย
เดี๋ยวหาทรงผมให้ป้าซอก็ดูก่อนป้าซอ
เอาละ
หามา
หาทรงแล้วถามคนตัดหน่อย
ทรงทวิต
ตัดเป็นหรือเปล่า
ต้องของป้าซอเรียกทรงทวิต
ตัดไม่เป็นนะดิ
ไม่คือได้ทรงดอกกระทุ่ม
อือหือ
นี่ทรงผมดอกกระทุ่ม มันมีชื่อทรงอย่างนี้อย่างนี้จริงๆนี่
ไหน
ทรงดอกกระทุ่มคือทรงผมสมัยโบราณ
วันนี้มีลูกชิ้นนึ่งส้มตำนะ
นี่
จ้า
ที่หน้าบ้านลุง
จ้า
ป้าซอเดี๋ยวหนูเอาเงินมาให้เด้อนี่
เอาไปเลยไปเลย ทำอะไรล่ะ
ทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มโอ้ ไอ้ยะ
อยากเจอทรงผมที่จะตัด
รอเลย
เอาไหม
รอเลยเหรอ
เอา
เอา
ตัดให้เลยอย่าเฟื่อง
เออเห็นไหม
ปลาโซนหนูตัดไม่เป็นหรอกให้หนูนาจัดการ
เปล่าผู้เล่น
แกร้องจ้าขนาดนั้น
สมัยรัชกาลที่3 นั่นน่ะ
เขาเรียกทรงดอกกระทุ่มนะทรงสมัยบุพเพสันนิวาสนะฮะ
สวยนะ แล้วผู้ชายก็ต้องชอบตัดทรงนี้ด้วยนะ
โอ้โห
นี่นะฮะ
วัยรุ่นผู้ชายชอบตัดทรง
ทรงนี้นะฮะ
โอ
นี้ด้วย
ทรงดอกกระทุ่มนะฮะสมัยบุพเพสันนิวาสนะครับ
้ เท่ดีนะป้าซอ
วัยรุ่นผู้ชายก็ชอบตัดตรงนี้อีก
วัยรุ่นแจ๋วดี
นี่นะทุกคนนะฮะ
เพราะว่าป้าซอตัดแปลกๆเลยดีกว่ามันจะได้เป็นจุดเด่น
นี่นะทรงดอกกระทุ่มเนาะนะเขาเรียกทรงดอกกระทุ่มนะ
อย่าตกใจตัวเองล่ะส่องกระจก
ทุกวันนี้ยังไม่แปลกเหรอ
สมัยกรุงศรีเลยนะทรง
ตัดโอ้ทุกวันนี้ก็
ไอ้
นี้นะฮะ
แปลกอยู่
ยายซอ พอตัดแล้วส่องกระจกดูแล้วก็อย่าตกใจตัวเองล่ะ
หัวหายไปครึ่งหนึ่งวะ
สวย
ไม่รู้
ตัดหัวข้างหนึ่งสิ
นี่นะ ทรงที่เราจะตัดให้ประสบ ทรงสมัย
ป้าซอร้องจักเนี่ย
นี่นะช่างจำเป็นนะ FC นะช่างจำเป็น
เรียกว่าบุพเพสันนิวาสเลยนะ
ตะกี้กลับไปก็ให้แม่ตัดให้นะ
กรุงศรีเลยนะ
มันไกลตลาดนะคะก็เลยเอา
รุ่น
ก็เขา
แบบ
นี้
ไม่มีร้าน
ง่ายๆเนาะ
อ้าว
เสริมสวยไม่เปิด
ยังให้แม่ตัดให้อีกเหรอ
ก็ที่บ้านนะมันเสริมสวยมันไม่เปิด
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้
FC รุ่นนี้ยังให้แม่ตัดให้แม่
เออ
ก่อนนะครับ
ยังไหวอยู่เหรอ
ไหวค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เขาตัดสวยนะ
ตาเห็นสว่างเลย
ติดตามนะครับ
หนูว่าเขาตัดสวย นะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อายุเท่าไหร่แล้วแม่ยังอยู่
ปส50 55